สวัสดีค่ะ AP Tarot by MukMuay นะคะ มาพบกับ Random นะคะวันนี้นะในหัวข้อ topic ที่ว่า ปัญหาอะไรตอนนี้ที่คุณกำลังเผชิญอยู่ คุณกำลังเผชิญกับปัญหาอะไรอยู่นะคะ เรามาดูกัน ขออภัยที่กล้องมันอาจจะอ่าฮะอ่ะ ตอนนี้คุณกำลังเผชิญกับปัญหาอะไรอยู่ Two of Wands Three of Wands เรื่องงานหรือเปล่าคะอืม การรอคอยเรื่องงาน การอ่า การรอคอย เรื่องการขยับขยายงานนะ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ การปรับเงินเดือน การปรับตำแหน่งก็ได้นะคะเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องงานเป็นการรอคอยนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะ อืม ถูกครับ การสานสัมพันธ์หรือรอคอยคอยคนรักก็ได้นะคะ ปัญหาของคุณ อ่า ตอนนี้ ปัญหาของคุณ รอคอยคนรักก็ได้นะคะ ถูกครับ อืม รอคอย คนทางไกล รอคอยเรื่องความสำเร็จทั้งเรื่องงาน ถ้าคุณเป็นคนโสดเข้ามาดูนะคะ อืม เหมือนมันรู้สึกว่า เนี่ย คุณได้ Three of Wands กับหัวนะคะ สามไม้กับหัว มันช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่ามัน ถ้าเป็นเรื่องการงานก็ไม่ได้ขยับเขยื้อนไปไหน ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ อาจจะอาจจะรักใครสักคน หรือเป็นคนที่ดีลที่คบมีคนคุยแต่ว่ายังไม่มีอ่า คอมมิตเมนต์กัน หรือยังมองไม่เห็นอนาคตในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะ อืม นะคะ นี่คือปัญหานะคะ ของคนที่เข้ามาดูแรนดอมนี้นะคะ ฟังก็เป็น guideline นะคะ อย่าไม่สามารถตรงกับคนทุกท่านได้ Chariot กับหัว คุณรู้สึกว่ามัน คุณรู้สึกว่าเขาไม่น่าจะเดินทาง อาจจะมีการตกลงสัญญงสัญญาว่าจะเดินทางมาพบเจอกัน แต่ก็ยังไม่เกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ การเดินทางนะคะ ซึ่งตอนนี้เขาไม่ได้ติดต่อเขาหายไปเลยนะคะ คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอยู่ก็ได้นะ ไม่ขาดการติดต่อและขาดการพบเจอนะคะ ได้แต่รอคอย อืม หรือความสัมพันธ์นี้มันดูแปลกๆ นั่นไง Eight of Pentacles อาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินนะ ปัญหาของคุณ คุณคิดถึงเรื่องความมั่นคงก็ได้นะ Four of Four of Cups คุณคิดถึงใครบางคนน่ะ ส่วนมากจะเป็นประเด็นเรื่องความรักนะ emotion นะ นะ ปัญหาของคุณที่มาเข้ามาดู The Sun อืม อืม รักทางเลือกนะคะ น่าจะดีลกับคนที่มีตัวเลือกทางเลือก แล้วก็ยังไม่ได้เลือกคุณ หรือไปดีลกับคนเจ้าชู้ก็ได้นะคะ ที่เขาอาจจะ อืม Empress Fool The Fool คนที่เข้ามาดูสามารถเป็นคนที่ เอ่อ น่าจะเป็นคนที่ไม่โสดนะ หมอดูนะคะ คนที่เขาได้หน้าไพ่นี้คุณอาจจะไม่โสดนะ รอคอยคนรัก ปัญหาของคุณคืออาจจะมีปัญหาเรื่องกับคนรักที่อยู่ทางไกลนะคะ ต้องมีการรอคอยกัน รักกัน แต่รอคอยกันนานมาก อะไรประมาณเนี้ย นี่คือปัญหา อ่ะ วันนี้ topic คิดว่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับอย่างอื่นนะคะ กลับกลายเป็นปัญหาเรื่องความรักความสัมพันธ์ ก็คิดว่าคุณสองคนรักกันใจตรงกัน แต่ว่าต้องรอนะคะ ต้องรอ คนที่เข้ามาดูหรือว่าได้แรนดอมนี้คือคนที่มีคู่อยู่แล้ว มีแฟนอยู่แล้วนะคะ คบหาดูใจกันแล้วนะ อืม มีความสุขร่วมกัน เติมเต็มซึ่งกันและกัน แต่ว่าอาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ แต่คุณก็ยังเป็น The Empress ในใจเขาอยู่ดีนะคะ แล้วส่วนเขาก็มั่นคงกับคุณหนักแน่น เพียงแต่ว่า Knight of Pentacles หรือ King of King of Cups เขาอาจจะทำอะไรช้าเนาะ อืม เป็นคนแบบเย็นชา เป็นคนแบบไม่มีความโรแมนติก เป็นคนที่แบบว่า นิ่งเฉยนะคะ อาจจะพัฒนาความสัมพันธ์ได้อย่างช้า หรือดูดูความสัมพันธ์นานนะคะ อืม คุณน่าจะดีกว่าธาตุน้ำหรือธาตุดิน อืม อ่า ราศีกรกฎนะคะ ธาตุน้ำ อืม ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับ อ่า อันนี้คือปัญหาของคนที่ได้แรนดอมนี้นะคะ พบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย